สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับ วันนี้ผมอยากบอกรักแม่ครับ เพราะว่าแม่รักผมเหมือนกันครับ
อยากบอกรัก ร้านน้ำดีกว่าค่ะ เพราะว่าซื้อน้ำชาเย็นทุกวันค่ะทำให้เรา มีกำลังแล้วก็ตื่นตัวในการสอนค่ะ Happy Valentine ค่ะ
รักแม่ เพราะแม่ใจดี
อยากบอกรักพ่อแม่แล้วก็บอกรักน้องค่ะ น้องป.5 ค่ะ
ก็อยากจะบอกรักแฟนค่ะแฟนในอนาคตนะคะ เพราะตอนนี้ยังโสดอยู่ก็ถ้าได้บอกรักก็อยากจะบอกรักแฟนในอนาคตค่ะ
อยากบอกรักคุณพี่เนยเพราะพี่เนยบอกว่าถ้าบอกรักพี่เนยคุณจะให้10 คะแนน
ก็หนูอยากบอกรักเพื่อนทุกคนเพื่อนสนิทหนูที่คอย support หนูเวลาแบบหนูเจอเรื่องที่ไม่ดีเข้ามาค่ะ แล้วก็อยากบอกรักครอบครัวที่คอย ส่งหนูเรียนแล้วก็ คอย support ว่าหนูชอบอะไรก็ดูแลหนูตลอดค่ะ
บอกรักตัวเองค่ะ เพราะว่าตัวเองสู้มากค่ะ
ค่ะเพราะรักคนที่บ้านและลูกที่ครอบครัวค่ะ
ผมจะบอกรัก อาโปห้อง2/3ครับ
สำหรับวันวาเลนไทน์ปีนี้พี่ลมอยากจะบอกว่ารักทุกคนนะคะ
ก็อยากจะบอกรักเด็กๆนะครับ ที่คุณครูก็มีความหวังดีให้กับทุกๆ คน แล้วก็วันนี้เป็นวันแห่งความรักขอมอบความรักให้เด็กๆทุกๆคนเลยครับ
วาเลนไทน์ปีนี้อยากบอกรักน้องป.5 คนนึงอยู่ห้องพี่กิ่ง แต่ขอไม่เอ่ยชื่อนะว่าชื่ออะไรหนูเขิน
สำหรับวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ ก็อยากจะบอกรักทุกคนในห้องเลยค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ
อยากบอกรักแมวค่ะ หนูชอบแมวน้องที่ชื่อแมวชิเอลแมวมูนอะน้องน่ารักดี รักมากๆนะงับ
ก็วันวาเลนไทน์ก็อยากจะบอกรักเพื่อนค่ะ เพราะว่าที่มาทำงานได้ทุกวันนี้ก็มีเพื่อนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอย support เราในทุกๆเรื่องค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่า I love you
รักพี่ขวัญ เพราะว่าพี่ขวัญมีขนมให้กิน
Hello everyone, I wish you a happy Valentine's Day. I wish you to love and be loved. A lot of happiness, fun, and joy in your life.
วันวาเลนไทน์ปีนี้อยากบอกรักเพื่อนๆและก็คุณครูและก็ครอบครัวค่ะ
อยากบอกรักคนในครอบครัวค่ะ ขอให้มีความสุขและสุขภาพแข็งแรง
อยากบอกรักใครวันวาเลนไทน์
ครอบครัวครับ เพราะว่าเขาเลี้ยงผมมาจนโตครับ
อยากบอกรักมาม่า เพราะว่ามาม่าใจดี หนูรักนาดาค่ะ นาดาใจดีกับหนูทุกวัน
บอกรักพ่อแม่ค่ะ เพราะว่าพ่อแม่เป็นคนเลี้ยง ดูแลเรามาแล้วก็ซื้อของที่เราอยากได้
อยากบอกรักพ่อรักแม่รัก ปู่รักอาม่ารักทุกคนที่อยู่ในครอบครัว เพราะว่าในครอบครัวเราก็มีคนตายไปแล้วหลายคนเราก็อยากบอกรักเขาให้เขาไปที่ดีๆที่ชอบ
ก็อยากที่จะบอกรักนักเรียน เพราะว่าเราเจอเขาทุกวันเราอยากเห็นเขาเนี่ยเติบโตเป็นเด็กดี แล้วก็มีอนาคตที่ดีค่ะ